1,399,000 บาทนะคะ แต่ง ฟ้าเนี่ยเราสามารถเปิดปิดได้หลายแบบด้วยกันนะคะ เปิดที่ประตูท้ายก็ได้คอนโซลด้านหน้าด้วยนะคะแล้วก็มีปุ่มที่กดแช่ไว้นะคะ สวัสดีค่ะ อีซูซุพระนคร by พี่เอ๋อีซูซุนะคะ วันนี้พี่เอ๋พามารีวิวนะคะ Mu-X 1.9 Elegant นะคะ สีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะคะ แต่งอะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่เอ๋จะพาไปดูกันค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ตัวด้านหน้านะคะ เสริมหล่อด้วยชุดสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสเกิร์ตของวาซูมานะคะ ดูเท่สปอร์ตมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ Mu-X ตัว Elegant นะคะเขาจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะคะ ด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ก็คือซ้ายขวานะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ตรงหน้ากระจังอีก 2 จุดนะคะ เป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ตัวด้านท้ายก็เสริมหล่อด้วยชุดสเกิร์ตของวาซูมาเหมือนกันนะคะ ชุดสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ออกแนวสปอร์ตนิดนึงนะคะ เขาจะมีแต่งท่อหลอกมาให้ด้วยนะคะ ดูเท่มากๆเลยนะคะ ในรุ่น Mu-X Elegant นะคะ เขาจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดนะคะ ด้านหลังอีก 6 จุด 6 จุดก็คือจะมีเซ็นเซอร์ นะคะ ซ้ายขวา นะคะกะระยะปิ๊บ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 นะคะ ซ้ายขวา แล้วก็อีก 4 จุดเป็นเซ็นเซอร์ เป็น step sensor นะคะ การใช้งานประตูท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นชุดเต็มเลยนะคะ ของชุดแต่งวาซูมานะคะ จะเป็นคาดเอวแบบมีไฟนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์นะคะทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ สวยมากๆเลย ใครอยากได้แบบนี้นะคะ ต้องจัดนะคะ ประตูท้ายมาดูการใช้งานประตูท้ายไฟฟ้ากันบ้างนะคะ ประตูท้ายไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถเปิดปิดได้หลายแบบด้วยกันนะคะ เปิดที่ประตูท้ายก็ได้ หรือว่าใช้งาน step sensor ก็ได้ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดที่ตัวคอนโซลด้านหน้าด้วยนะคะ แล้วก็มีปุ่มที่กุญแจด้วยนะคะ สามารถเปิดการใช้งานได้หลาย หลายแบบนะคะ แล้วก็ ประตูท้ายไฟฟ้าเนี่ยสามารถปรับตั้งได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่เอกสาธิตให้ดูนะคะ เราสามารถปรับตั้งประตูท้ายไฟฟ้าให้มีความสูง ตามความสูงของเรา สมมติว่าเราตัวเล็กอะไรเงี้ยนะคะ อยากจะตั้งความสูงของประตูท้ายไฟฟ้า ให้อยู่ในระดับที่เราเอื้อมถึง สามารถปรับตั้งได้นะคะ โดยการวิธีนะ เดี๋ยวพี่เอกจะบอกวิธีก็คือ กดประตูไฟฟ้าปิดหนึ่งทีนะคะ ให้เลื่อนลงมา ได้ระยะที่เราต้องการแล้วเรากด ที่ประตูท้ายหนึ่งทีนะคะ ให้เขาหยุดนะคะ เสร็จแล้วก็กดแช่ไว้นะคะ ให้เขาดังปี๊บนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็กดปิด ทีนี้เรามาเปิดดูนะคะ ว่าเขาเปิดในระยะที่เราตั้งไว้หรือเปล่านะคะ ลองดู เห็นไหมคะ ก็จะอยู่ในระยะที่เราเอื้อมถึงไม่ต้องแบบเขย่งมากเกินไปนะคะ หรือถ้าเราต้องการจะ reset ค่าโรงงาน ก็สามารถกดปุ่มเดิมนะคะ ค้างไว้ให้ดังปี๊บค้างไว้นะคะ อ๋อต้องปี๊บแล้วก็เลยปี๊บยาวให้เป็นปี๊บปี๊บปี๊บก่อนนะคะ ถึงจะเป็นค่าโรงงานนะคะ ขออภัย มาดูกันนะคะ เนี่ยเห็นไหมเป็นค่าโรงงานแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นประตูท้ายไฟฟ้าของ Isuzu Mu X นะคะ ในรุ่น Elegant นะคะ ประตูท้ายไฟฟ้าก็จะมีในรุ่น Elegant แล้วก็รุ่น Ultimate แล้วก็รุ่น Phantom นะคะ เดี๋ยวพาไปดูในห้องโดยสารกันค่ะ
ภายในห้องโดยสารนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนัง Coolmax นะคะ สี Macchiato Brown นะคะ หน้าจอรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ พวงมาลัย Multifunction นะคะ พร้อมระบบ Cruise Control ด้วยนะคะ ตัวเบาะนะคะ เบาะนั่งจะเป็นเบาะนั่งปรับไฟฟ้า เครื่อง 1.9 เนี่ย เบาะนั่งปรับไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ฝั่งคนนั่งเนี่ยจะเป็นปรับแบบ manual นะคะ ถ้าเป็นเครื่อง 3,000 ก็คือจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้ง 2 ด้านเลยนะคะ สามารถปรับโยกได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะข้างเดียวของ Mu X Elegant 1.9 นะคะ ส่วนตัวช่องแอร์ แอร์เป็นแบบ Piano Touch นะคะ ระบบเกียร์เป็นแบบเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold นะคะ เบาะนั่งเป็นแบบ Coolmax ค่ะ ห้องโดยสารกว้างแล้วก็หรูหรามากๆเลยค่ะ ด้านหลังคอนโซลนะคะมาพร้อมนะคะปลั๊กไฟนะคะ 220 โวลต์นะคะ เท่าไฟบ้านเลย แล้วก็ตัว charger ให้ 2 จุดค่ะ ก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องแย่งกันในเรื่องของที่ชาร์จแบตเลยนะคะ มีให้เพียงพอ เรียกได้ว่าเป็นรถนั่งอเนกประสงค์มากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ
สาธิตวิธีการใช้งาน Step Sensor นะคะ เงื่อนไขก็คือ 1 รถต้องล็อกอยู่นะคะ 2 กุญแจต้องอยู่กับตัวนะคะ เรามาสาธิตกันนะคะ กดล็อกรถ1ทีนะคะ เสร็จแล้วก็เดินเข้าไปตรงๆนะคะ ให้เซ็นเซอร์ดังปิ๊บๆนะคะ แล้วก็ถอยออกเลย1ก้าวนะคะ ถอยออก นะคะอันนี้ก็คือเป็นการใช้งาน Step Sensor นะคะ ประตูท้ายไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถเปิดปิดได้หลายแบบนะคะ ได้ที่ประตูนะคะ แล้วก็ได้ที่กุญแจหน้าคอนโซลนะคะ หรือการใช้งาน Step Sensor ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็น Mu X 1.9 Elegant นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่เอ๋มารีวิวรุ่นอื่นต่อนะคะ ใครสนใจรถนะคะ ก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะคะ หรือโทรสอบถามโดยตรงกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 064-136-5888 ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย